สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ Usedcar กาแฟนะคะ วันนี้นะคะแฟร์จะพามาดูนะคะ Honda นะคะ Honda Brio นะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 1.2 V นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสีขาวนะคะ ดีไซน์ออกมาสวยนะคะ กระทัดรัดนะคะ ปี 18.19 นะคะ ตัวนี้นะคะ กระชัง ด้าน ในส่วนของด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะของตัวรถตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องโครมนะคะมัลติฟังก์ชันนะคะ ออกแบบมานะคะเป็นวงรีเนาะไฟหน้านะคะ ออกแบบมาเป็นวงรีสวยๆอย่างนี้นะคะ กรอบไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มี ไอน้ำนะคะ บอกเลยว่าตัวใหม่ตัวเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ กับ Honda Mobilio ตัวนี้ครับ Brio ตัวนี้นะคะ อ่ะในส่วนของกระชังหน้านะคะ กระชังหน้าตัวนี้นะคะ ให้มาเป็นพลาสติกสีดำนะคะให้มาเป็นพลาสติกสีดำนะคะ เป็น gloss สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโครเมียมอยู่ด้านล่างนะคะทำให้ดูนะคะกลมกลืนนะคะ ดู matte นะคะ matte อีกแล้วนะคะ ดูกลมกลืนดู matte นะคะ ดูดีดูสวยนะคะ ดูไม่ ดูแบบ ดูเล็กๆแต่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ป้ายทะเบียนตัวนี้นะคะ3ขจ3801นะคะ บอกเลยว่า ทุกสิ่งนะคะ อะไรดีอะไรสวยนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ match ไปหมดนะคะ ไฟ match กับกระชังหน้านะคะ กระชังหน้า match กับกระจกกระจก match กับพวงมาลัยพวงมาลัย match กับ เครื่องยนต์นะคะ อย่างนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูล้อกันดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมของ Honda เลยนะคะ ยางตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2018 นะคะ ดอกยางยังเต็มอยู่นะคะ ยังลึกอยู่ยังหนาอยู่นะคะ ใครที่อยากได้ยางนะคะ ที่ใช้นานๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะคะอ่ะเรามาดูนะคะ กระจกข้างกันดีกว่านะคะ กระจกตัวนี้นะคะ กระจกข้างตัวนี้นะคะ กรอบกระจกข้างนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ เป็นสีดำนะคะ ให้มาเป็น two-tone นะคะ กับดอกตัวนี้นะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ที่ตรงที่จับตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สวยจริงๆนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ มี layer นะคะ มีทำแบบเป็นไฟ 3D ขึ้นมานะคะ พุ่งออกมานะคะ มีแบบว่ามีแบบ ควันแบบว่าว้าวนะคะ การขึ้นรูปนะคะ ที่ว้าวที่ลดลงไปนะคะทำให้ดูมิตินะคะ ดูมีความสวยงามของไฟด้านหลังของเขานะคะ เป็นไฟ LED นี่นะคะ แล้วก็มี Brio ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นตรา Honda นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เครื่องยนต์ที่ดี เครื่องยนต์ที่สวยนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าด้านหลังสวยมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแฟร์จะมาเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ อันนี้เปิดด้านหลังนี่เปิดยังไงนะคะ เปิดด้านหลังกันดูดีกว่านะคะอ้าวยังไม่เปิดนะคะ ตัวนี้ให้กุญแจมาเป็นกุญแจไขนะคะ เปิดไม่เป็นอีกนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เปิดตรงนี้นะคะ <laughs> ตัวนี้นะคะ เปิดตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็เกี่ยวขึ้นนะคะ Honda Brio นะคะ นี่ค่ะ ให้มาเป็นโช้คแบบนี้เลยนะคะ โช้คแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ตรงนี้นะคะด้านล่างนะคะ มีที่ใส่สัมภาระนะคะ เปิดออกมานะคะ มียางอะไหล่ให้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่ใส่สัมภาระนะคะ สวยนะคะดีนะคะ ตัวนี้เป็นปี 18 นะคะ จดปี 19 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ กับ Honda Brio 1.2V ตัวนี้นะคะ ไมล์นะคะ ระยะทางตัวนี้ใช้ไปแค่ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ แต่มันต้องใช้ 2 มือนะคะ อีกมือหนึ่งแฟนจับกล้องอยู่นะคะ การพับเบาะของเขานะคะ พับเบาะลงไปนะคะ บอกเลยว่า ก็จะกลายเป็นที่ใส่สัมภาระนะคะ ได้มากขึ้นนะคะ หากใครนะคะ อยากใช้รถนะคะ ไปใช้สอยนะคะ ในการแบบว่าไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวไปเรียนไปบริษัทอะไรอย่างงี้นะคะ ขี่รถสวยๆไปนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์นะคะ ไปได้หลายคนนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณนะคะ ไปซื้อของนะคะ แล้วของมันเยอะเหลือเกินนะคะ อยากขนสัมภาระ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งตัวนะคะ คุณสามารถเปิดเบาะนะคะ สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นที่วางสัมภาระได้กว้างได้เยอะเลยทีเดียวนะคะอ่ะจบไปในส่วนของด้านหลังแล้วนะคะ มาดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ บอกแล้วนะคะพวงมาลัย match กับตัวเครื่องนะคะพวงมาลัย match ยังไงนะคะ เรามาดูนะคะพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณคะ 379,000 บาท ได้พวงมาลัย multifunction มาเนี่ยนะคะ ดีไซน์ก็สวยนะคะ บอกเลยว่าสวย บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ ตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่องเล่น CD จากโรงงานนะคะ เป็นเครื่องเล่น MP3 นะคะ นี่สามารถโทรออกโทรเข้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ คุณสามเป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ ปรับออโต้ได้เลยนะคะ เพียงกดปุ่มนะคะแอร์ก็จะทำงานเนาะ นะคะ เครื่องเล่นตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่น MP3 นะคะ สามารถแบบว่าเปิดได้นะคะ ไปได้นะคะ สามารถรับสายได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ด้านในนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีแบบ มียาวๆมาสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะสวยมากนะคะ แล้วก็ ด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะมีลายนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำระบายอากาศได้ดีนะคะ เนื้อผ้าก็ดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นลายนะคะ ลายสวยๆลายดีๆ ลาย เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายทางลงมานะคะ มีความแบบว่า curve นะคะ เหมือนน้ำนะคะทำให้ดูสบายตาค่ะ ด้านหลังนะคะก็นะคะเป็นเบาะนะคะ นั่งได้หลายคนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์คันหนึ่งนะคะ ที่อยากจะ นั่งก็ได้นะคะ นั่งไปเที่ยวก็ได้นะคะเก็บของนะคะ ซื้อของมายัดของใส่ได้เยอะก็ดีนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะด้านล่างนะคะ ของคอนโซลหน้านะคะ ก็เป็นมีสาย USB เสียบให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ เราไปดูในส่วนของกระโปรงรถกันดีกว่านะคะ เครื่องยนต์นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า เป็นเครื่องยนต์ iVTEC เนาะ สมรรถภาพมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เดี๋ยวแฟร์จะ เปิดดูให้นะคะ เครื่องยนต์ iVTEC นะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ของตัว Honda เองเลย เป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์มานะ เครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์สภาพดีนะคะ สภาพสวยนะคะ ให้ดูกันจะจัดให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยหยดรอยรั่วของน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ บอกเลยยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการแบบว่าตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ เอาเครื่องยนต์อื่นมาใส่นะคะ หรือว่าเครื่องยนต์เจอหนักมานะคะ และยัดเครื่องอื่นใส่เพื่อให้ดูใหม่ไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวจริงนะคะ ตัวเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงก็เช่นกันค่ะ ฝากระโปรงของรถตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวเดิมตัวใหม่จากโรงงานนะคะ มีสติกเกอร์มอกนะคะ ให้ด้วยนะคะ มีสติกเกอร์มอกนะคะ ให้ไว้นะคะ เป็นการันตีได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆอย่างนี้เลยนะคะ เรียงกันสวยแบบนี้นะคะ เป็นตัวเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ สามารถ มาตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ ใครที่สามารถเข้ามาได้นะคะ ก็เข้ามาดูรถที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะ เสรีไทยซอย 68 นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ หรือว่าใครสนใจรถรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ บอกว่ามาหาเซลล์กาแฟนะ แฟร์จะพาเดินชมเองนะคะ และจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปดูรถที่มีทั้งหมดในบริษัทเลย ถ้าคุณสนใจนะคะ แฟร์จะดูแลครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Toyota สำหรับ Honda นะคะไม่ใช่ Toyota นะคะไปนะคะเดี๋ยวนี้แบบไปแบบพูดรัวพูดพันกันหมดแล้วนะคะอ่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับ Honda ตัวนี้นะคะ Honda Brio นะคะ 1.2V นะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะไมล์อยู่ที่ 40,000 กว่ากิโลนะคะ 43,000 นะคะจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะคะโครงสร้างการันตีจากโรงงานนะคะใครกำลังหารถตัวหนึ่งนะคะที่ฟังก์ชันดีนะคะอเนกประสงค์นะคะใช้ได้หลายงานนะคะเครื่องยนต์ดีตัวเดิมๆของโรงงานนะคะตรวจสอบได้นะคะตัวนี้นะคะแฟร์แนะนำเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะหากใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อแฟร์มาได้นะคะที่ เบอร์ของแฟร์นะคะที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะติดต่อกันมาได้เลยนะคะติดต่อกันมาได้นะคะใครไม่สะดวกโทรมานะคะก็สามารถแอดไลน์คุยกันได้นะคะแฟร์ ยินดีให้บริการเสมอค่ะ สวยมากๆเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แฟร์ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเผื่อคลิปหน้าๆนะคะแฟร์จะพาไปดูรถคันไหนคุณจะได้ไม่พลาด การรับชมก่อนใครเลยนะคะก็วันนี้แฟร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ